วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมวันนี้มีแข่งขันกันสามคู่ด้วยกันคู่แรกเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับขอนแก่นเปิดบ้านรับการมาเยือนจากลำพูนวอริเออร์คู่ที่สอง สิบแปดนาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็คู่ที่สามครับประจวบ เอฟ ซี พบกับทูแบงคอกยูไนเต็ดจ่าฝูงเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับแต่ก่อนอื่นเราไปสรุปผลเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้วันเสาร์ที่สองธันวาคมมีแข่งขันกันสามคู่ด้วยกันคู่แรกการท่าเรือ เอฟ ซี แพ้ บี จี ปทุมสองประตูต่อสามคู่นี้ทัศนะเข้าถูกต้องนะครับคู่ที่สองโปลิศเทโรแพ้ตราด เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสามคู่นี้ผิดนะครับแล้วก็คู่ที่สามนครปฐมยูไนเต็ดชนะชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ทัศนะเมื่อวานครับเข้าสองแพ้หนึ่งสำหรับวันนี้ครับสามคู่ราคาเปิดมาคู่แรกขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอลำพูนวอริเออร์คู่ที่สองเมืองทองยูไนเต็ดราคาเป็นรองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ศูนย์จุดห้า พีทีประจวบครับในบ้านราคาก็เป็นรองทรูแบงคอกยูไนเต็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเพราะว่าทรูแบงคอกเนี่ยเขาเป็นจ่าฝูงมาเริ่มต้นกันด้วยคู่แรกครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับสถานการณ์ล่าสุดขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สิบสี่แข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอห้าแพ้สี่มีสิบเอ็ดคะแนนส่วนลำพูนวอริเออร์ดีขึ้นมาหน่อยครับอยู่อันดับที่สิบสามแข่งสิบเอ็ดชนะสามเสมอสองแพ้หกมีสิบเอ็ดคะแนนเท่ากันนะครับทั้งสองทีมเคยพบกันห้าครั้งขอนแก่นยูไนเต็ดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งผลงานห้านัดหลังสุดของขอนแก่นยูไนเต็ดครับเสมอสองแพ้สองชนะหนึ่งในส่วนของทีมเยือนลำพูนวอริเออร์ผลงานดีขึ้นมาหน่อยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งซึ่งดูจากผลงานล่าสุดแล้วดูเหมือนว่าลำพูนวอริเออร์ฟอร์มจะร้อนแรงกว่าเพราะว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะถึงสามเลยทีเดียวนะครับส่วนทางกับเจ้าบ้านขอนแก่น เอฟ ซี ซึ่งชนะได้แค่ครั้งเดียวบุกไปเอาชนะเทโรเมื่อเดือนที่แล้วนะครับหนึ่งประตูต่อสามนอกนั้นสองนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอหมดเลยนะครับสองประตูต่อสองแต่ข้อดีก็คือขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยจะทำประตูได้เกือบทุกนัดเลยนะครับกองหน้าก็มีประสิทธิภาพอยู่เทียบฟอร์มกันแล้วนัดนี้น่าจะออกเสมอครับผลการแข่งขันที่คาดขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอลำพูนวอริเออร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาต่อกันที่คู่ที่สองครับ สิบแปดนาฬิกาถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของไทยลีกเลยก็ว่าได้ครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสถานการณ์ล่าสุดของเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หกมีสิบ สาม แต้ม ส่วนทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งเก้าแข่งน้อยกว่าสองนัดด้วยกันนะครับแข่งเก้าชนะสี่เสมอห้าแพ้ศูนย์ยังไม่แพ้ใครตอนนี้มีสิบเจ็ดแต้มตามหลังจ่าฝูงแบงคอกยูไนเต็ดหกแต้มด้วยกันครับผลงานสิบนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันครับเมืองทองชนะสองเสมอสามแพ้ห้าในส่วนของผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามซึ่งเจ็ดนัดล่าสุดเจ็ดนัดติดๆเนี่ยเมืองทองออกไปเยือนทั้งนั้นเลยนะครับยังไม่มีโอกาสอยู่ในบ้านนัดนี้จะกลับมาแข่งขันในบ้านในรอบเจ็ดนัดกันเลยทีเดียวในส่วนของทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแพ้ก็คือแพ้แพ้แมตช์ล่าสุดที่ออกไปทัวร์เอเชียบุกไปแพ้เจอเจียงสามประตูต่อสองในฟุตบอลเอเชียนะครับซึ่งเมื่อบวกลบคูณหารฟอร์มของเมืองทองยูไนเต็ดและก็ฟอร์มล่าสุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวบรวมแล้วคิดว่าแมตช์นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะบุกมาชนะเมืองทองยูไนเต็ดผลการแข่งขันที่คาดเมืองทองยูไนเต็ดเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาต่อกันที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับ สิบเก้านาฬิกา ทีพีประจวบเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงแบงคอกยูไนเต็ดฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับแบงคอกยูไนเต็ดอยู่อันดับหนึ่งของตารางแข่งเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ศูนย์มียี่สิบสามแต้มส่วนเจ้าบ้านพีทีประจวบครับอยู่อันดับที่สิบหกก็คืออันดับสุดท้ายของตารางครับแข่งสิบชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกมีหกคะแนนครับมีหกแต้มด้วยกันสิบนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ได้พบกันนะครับ พีทีประจวบชนะสามเสมอสองแพ้ห้าแต่ชัยชนะของแบงคอกยูไนเต็ดส่วนใหญ่จะเป็นการอยู่ในบ้านนะครับเวลาที่ออกมาเยือนทีพีประจวบครั้งใดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสมอแล้วก็เคยแพ้หนึ่งครั้งด้วยชนะหนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับคู่นี้ดูจากผลการแข่งขัน Head to Head แล้วก็บ้านใครบ้านมันนะครับมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านทีพีประจวบชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งนัดล่าสุดออกไปแพ้สุโขทัย เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ส่วนนัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะโปลิศเทโรไปสองประตูต่อหนึ่งครับในส่วนของจ่าฝูงทีมเยือนห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองครับซึ่งนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะไลออนซิตี้ในเวทีฟุตบอลเอเชียมาด้วยไม่ธรรมดานะครับฟอร์มร้อนแรงทีเดียวช่วงนี้สำหรับจ่าฝูงแบงคอกยูไนเต็ดซึ่งนัดนี้ดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าทีพีประจวบเนี่ยในบ้านดูแล้วก็ไม่ได้ยอมง่ายๆเลยนะครับถึงแม้ว่าผลงานล่าสุดจะไม่ดีแพ้เยอะแต่ก็เชื่อว่านัดนี้สู้สุดใจแต่ก็คงไม่อาจต้านแบงคอกยูไนเต็ดได้ครับผลการแข่งขันที่คาดทีพีประจวบแพ้ แบงคอกยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่งและนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกวันนี้ครับอาทิตย์ที่สามธันวาคมคู่แรก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ ครับขอนแก่นยูไนเต็ดพบลำพูนวอริเออร์คู่นี้เสมอนะครับทัศนะคู่ที่สองเมืองทองเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบแปดนาฬิกาคู่นี้ทัศนะก็ให้เสมอเช่นกันนะครับแต่ก็คู่สุดท้ายครับทีพีประจวบเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงทรูแบงคอกคู่นี้คิดว่าทรูแบงคอกน่าจะบุกมาชนะได้แต่ไม่น่าจะยิงเยอะนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับชอบทีมไหนก็เดี๋ยวเราเชียร์ไปด้วยกันนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจรบกวนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ